มีแม่ยิ่งผู้เป็นแม่ผู้หนึ่ง แม่ยิ่งผู้นี่เราเป็นแม่ เป็นแม่เนาะห้ามลูกบ่ให้ไปเที่ยวในป่าว่าซั่นไปแต่ว่าลูกนี่บ่เชื่อฟัง ก็เลยเว้าออกมาด้วยความที่มันอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหนั่นล่ะ ผู้เป็นแม่ก็เลยเว้าออกมาว่า ถ้ามันเว้าบ่เชื่อบ่ฟังก็ขอให้ควายเปียวอยู่ในป่าตำมันตายซะว่าซั่นส้นมันซะว่าซั่น เมื่อเด็กน้อยผู้นั้นไปในป่ากับไปพ้อควายอีหลีบัดนี้ยืนจังกาขวางทางอยู่บัดนี้เด็กน้อยก็เลยอธิษฐานขึ้นว่า อีแม่เว้าคำใดขออย่าให้เป็นจังสั้น แม่คิดจังใดขอให้เป็นไปจัง ที่แม่คิดว่าซั่นพอเด็กน้อยอธิษฐานจบไอ้เจ้าควายเปียวตัวนั้นมันก็แล่นเข้าป่าเลิกไปบ่ได้ทำลายเด็กน้อยผู้นั้นแต่ประการใด อันนี้เพิ่นก็เว้าบอกว่าบางเทื่อแม่เนี่ยเว้าไปจังสั้น เว้าไปนี่เพราะแห้งโทสะ แต่ว่าใจของเพิ่นนี่หวังดีต่อลูกอยู่ตลอดเวลาบ่ปรารถนาให้ลูกได้รับความลำบากอีหยังดอกแม้แต่หน่อยเด้ อุปัชฌาย์อาจารย์คือกันครูบาอาจารย์ก็คือกันบางเทื่อเมื่อลูกศิษย์เฮ็ดอีหยังบ่ได้ดังใจเพิ่นเพิ่นมีความหวังดีแม่นบ่ ก็เลยด่าว่าเอาแห้งๆแต่ว่าใจของเพิ่นนี่หวังความเจริญแก่ลูกศิษย์ ทางด้านการศึกษาการประพฤติปฏิบัติชอบนี่เห็นบ่ล่ะญาติโยมบางเทื่อให้นี่ให้ลูกศิษย์ลูกหานี่บ่แม่นว่าอยากให้เขาล่มจมมีหยังเด้บางเทื่อให้นี่ก็หวังให้เขาได้ดิบได้ดีกับนี่เคยดังกับพ่อแม่ไผบ่เคยด่าลูกเอายกมือขึ้นเกิดมานี่ตั้งแต่มีลูกเต้ามานี่บ่เคยด่าลูกจักคำนี่มีบ่ มีอยู่บ่ยกมือขึ้นนั่นบ่มีจักคน <laughs> บ่มีจักคนแม่นบ่เคยด่าเคยปล่อยแต่ว่าด่าแล้วปล่อยแล้วจมแล้วเนี่ยถามว่าใจของเจ้ามันฟังเขาอีหลีซะบ่ บางเทื่อด่าลูก แม่บางเทื่อสาปแช่งลูกเด้ให้มันตายซะว่าซั่นมันบ่เชื่อก็ให้มันตายซะบางเทื่อคำเว้าเนี่ย บ่ใจบ่ได้มีดอกแต่ว่าบางเทื่อมันโกรธมันเกลียดเฮ้ยมันบอกบ่เชื่อบ่เชื่อถอยฟังความแต่ว่าใจน่ะบ่ได้ให้เขาอีหลีเด้หั่นน่ะแม่นบ่ใจน่ะบ่ได้ให้เขาอีหลีเด้บางเทื่อเนี่ยนี่แหละเห็นบ่ล่ะญาติโยมมันเป็นจังซั่นบางเทื่อมันอยู่ที่เจตนา มันก็เป็นคำหยาบบ่ควรเว้าอะล่ะแต่ว่าบางเทื่อก็เจตนา มันใจบ่ได้หยาบนำอะนะลักษณะคนจังซี่กับปากให้ใจดีก็มีแม่นบ่ ปากให้ใจดีนี่เพิ่นว่าใส่ได้เด้คนปากร้ายใจดีนี่ใส่ได้ส่วนคนใจให้ปากดีนี่ใส่บ่ได้ <laughs> ใจให้ ใจให้ปากดี <laughs> ใจให้คนใจให้นี่บ่ได้เด้แต่ใจมันให้ปากดีอยู่เนี่ยเกี่ยงแต่นอกตั้งในเป็นหมากเดือหวานแต่ทั้งนอกเนื้อในสมดังหมากนาวจังซั่นเห็นบ่ใจให้ปากดีนี่ใส่บ่ได้ ปากให้ใจดีนี่ใส่ได้เพิ่นว่า เนี่ยอันนี้ก็ แต่ว่าคนฉลาดจะให้เฮ็ดให้มันดีทั้งปากทั้งใจก็แล้วกัน คนฉลาดพยายามให้มันดีทั้งปากทั้งใจ เนี่ยล่ะเว้นได้ก็เว้นเว้นจากการเว้าคำหยาบเว้าแต่ว่าจาที่อ่อนหวานมีแม่ยิ่งผู้เป็นแม่ผู้หนึ่ง แม่ยิ่งผู้นี้เราเป็นแม่ เป็นแม่เนาะห้ามลูกบ่ให้ไปเที่ยวในป่าว่าซั่นไปแต่ว่าลูกนี่บ่เชื่อฟัง ก็เลยเว้าออกมาด้วยความที่มันอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหนั่นล่ะ ผู้เป็นแม่ก็เลยเว้าออกมาว่า ถ้ามันเว้าบ่เชื่อบ่ฟังจะขอให้ควายเปียวอยู่ในป่าตำมันตายซะว่าซั่นส้นมันซะว่าซั่น เมื่อเด็กน้อยผู้นั้นไปในป่ากับไปพ้อควายอีหลีบัดนี้ยืนจังกาขวางทางอยู่บัดนี้เด็กน้อยก็เลยอธิษฐานขึ้นว่า อีแม่เว้าคำใดขออย่าให้เป็นจังสั้น แม่คิดจังใดขอให้เป็นไปจัง ที่แม่คิดว่าซั่นพอเด็กน้อยอธิษฐานจบไอ้เจ้าควายเปียวตัวนั้นมันก็แล่นเข้าป่าเลิกไปบ่ได้ทำลายเด็กน้อยผู้นั้นแต่ประการใด อันนี้เพิ่นก็เว้าบอกว่าบางเทื่อแม่เนี่ยเว้าไปจังสั้น เว้าไปนี่เพราะแห้งโทสะ แต่ว่าใจของเพิ่นนี่หวังดีต่อลูกอยู่ตลอดเวลาบ่ปรารถนาให้ลูกได้รับความลำบากอีหยังดอกแม้แต่หน่อยเด้ อุปัชฌาย์อาจารย์คือกันครูบาอาจารย์ก็คือกันบางเทื่อเมื่อลูกศิษย์เฮ็ดอีหยังบ่ได้ดังใจเพิ่นเพิ่นมีความหวังดีแม่นบ่ ก็เลยด่าว่าเอาแห้งๆแต่ว่าใจของเพิ่นนี่หวังความเจริญแก่ลูกศิษย์ ทางด้านการศึกษาการประพฤติปฏิบัติชอบนี่เห็นบ่ล่ะญาติโยมบางเทื่อให้นี่ให้ลูกศิษย์ลูกหานี่บ่แม่นว่าอยากให้เขาล่มจมมีหยังเด้บางเทื่อให้นี่ก็หวังให้เขาได้ดิบได้ดีกับนี่เคยดังกับพ่อแม่ไผบ่เคยด่าลูกเอา ยกมือขึ้นเกิดมานี่ตั้งแต่มีลูกเต้ามานี่บ่เคยด่าลูกจักคำนี่มีบ่ มีอยู่บ่ยกมือขึ้นนั่นบ่มีจักคน <laughs> บ่มีจักคนแม่นบ่เคยด่าเคยปล่อยแต่ว่าด่าแล้วปล่อยแล้วจมแล้วเนี่ยถามว่าใจของเจ้ามันฟังเขาอีหลีซะบ่ บางเทื่อด่าลูก แม่บางเทื่อสาปแช่งลูกเด้ให้มันตายซะว่าซั่นมันบ่เชื่อให้มันตายซะบางเทื่อคำเว้าเนี่ย บ่ใจบ่ได้มีดอกแต่ว่าบางเทื่อมันโกรธมันเกลียดเฮ้ยมันบอกบ่เชื่อบ่เชื่อถอยฟังความแต่ว่าใจน่ะบ่ได้ให้เขาอีหลีเด้หั่นน่ะแม่นบ่ใจน่ะบ่ได้ให้เขาอีหลีเด้บางเทื่อเนี่ยนี่แหละเห็นบ่ล่ะญาติโยมมันเป็นจังซั่นบางเทื่อมันอยู่ที่เจตนา มันก็เป็นคำหยาบบ่ควรเว้าอะล่ะแต่ว่าบางเทื่อก็เจตนา มันใจบ่ได้หยาบนำมานะลักษณะคนจังซี่กับปากให้ใจดีก็มีแม่นบ่ ปากให้ใจดีเนี่ยเพิ่นว่าใส่ได้เด้คนปากร้ายใจดีเนี่ยใส่ได้ส่วนคนใจให้ปากดีนี่ใส่บ่ได้ ใจให้ ใจให้ปากดี ใจให้คนใจให้เนี่ยบ่ได้เด้แต่ใจมันให้ปากดีอยู่เนี่ยเกี่ยงแต่นอกตั้งในเป็นหมากเดือหวานแต่ทั้งนอกเนื้อในสมดังหมากนาวจังซั่นเห็นบ่ใจให้ปากดีนี่ใส่บ่ได้ ปากให้ใจดีนี่ใส่ได้เพิ่นว่า เนี่ยอันนี้ก็ แต่ว่าคนฉลาดจะให้เฮ็ดให้มันดีทั้งปากทั้งใจก็แล้วกัน คนฉลาดพยายามให้มันดีทั้งปากทั้งใจเนี่ยล่ะเว้นได้ก็เว้นเว้นจากการเว้าคำหยาบเว้าแต่ว่าจาที่อ่อนหวา